ถ่ายวิดีโอให้ <laughs> โอ้ย พ่อใหญ่กำลังรดน้ำต้นไม้นะ ดอกไม้งาม <laughs> พ่อใหญ่กำลังรดน้ำต้นไม้ ดอกไม้ออกดอกสวยๆ นี่ นี่พ่อใหญ่ปลูกเลยเนี่ย บ่ จะเห็นถั่วลันเตาแล้วบ่ <laughs> กำลังอันนั้น งาม ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาข่อยกำลังจะได้กินแล้ว จะเอาไปผัดจักจานแล้วมื้ออื่นนี่ ข่อยรดแล้วนะ จะรดยังอีก พอแล้ว มันสิสลัดนี่บ่ได้รด
พอแล้วบ่นี่
ยัง สลัดยัง
ตัวข่อยได้บ่นี่
เพราะว่าขา เออ ดอกไม้พ่อใหญ่ปลูก อันแน่ เห็นดอกไม้สีแดงบ่เห็น มีแต่สีพิงค์ สีพิงค์กำลังบานงาม ขึ้นมาแล้ว ฟัง อันนี้ยังไม่รด รดนี่รด เอ๊ะ คือว่ารดละ พ่อใหญ่กำลังตั้งใจรดน้ำดอกไม้ ดอกไม้สวยงามมาก
คือหดหมดเลย
เออ ข่อยลืม ข่อยย่างข้ามไป <laughs> มัวแต่เห็นดอกสีม่วงบาน โอ้ย ดีใจ <laughs> อันนี้รดได้เห็นบ่ ดอก เห็นบ่ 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 ทิวลิปค่ะ งามหนึ่งแหน่ เอาละ อันนี้ก็รดหมดละ
ทางว่าสิบ่ปลูกสีดา บ่ปลูกสีดาอยู่บ่
สีดาได้ปลูก
ตัดออกบ่ให้มันไง
เออ
เขาก็บ่เก็บผักเจ้า
สิไปกินกับหยังล่ะ
เอ้า เก็บใส่ตู้ไว้ไง
โอ้ย เหี่ยว
มื้ออื่นก็กินได้ ไปกินกับมันจะเป็นไง สลัดใส่ก็ได้
เอาไว้พันก่อน
กินสลัดก็ได้นะ เป็นยานะ
โอ้ย เห็นถั่วลันเตาบ่พ่อใหญ่หั่น เห็นบ่ ถั่วลันเตาพ่อใหญ่ ใหญ่เด้นี่ เห็นบ่ พอแล้ว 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 รดแล้ว รดแล้ว เห็นไหม มันก็รดแล้ว
มันเช็ดรถอยู่
หมดแล้ว หมดแล้ว จบด้วยดอก
มารุ่นปลูก
เอา หันหน้าบายบายแน่
ปลูกกลางๆ ว่าปลูกริม ปลูกริม
ต้นนี้ หมดแล้ว หมดแล้ว
เดี๋ยวปีนี้มีขาย ก็จะซื้อหัวมัน